นอนได้ไหมคะ นอนไม่ได้นะ เรียนเชิญท่านรอง มุมกล้องเป็นไงบ้างคะ บนเวทีได้อีกหนึ่งแถวนะคะบนเวทีบริเวณด้านหน้าค่ะนั่งได้อีกหนึ่งแถวนะคะเรียนเชิญ คุณครูที่เข่าแข็งแรงค่ะ เรียนเชิญท่านรองชัยยันด้านบนเวที เดี๋ยวเสียงทางตลอด เรียบร้อยค่ะขอบคุณ แล้วเราก็กลับบ้านได้
แล้ววันนี้ก็ เราชาว
เช็คชื่อนะคะ
สุนีก็มาเข้ารับการอบรมครับการป้องกันอัคคีภัยครับซึ่งมีหน่วยงาน
วันนี้เราจะปิดประตูค่ะ ห้ามออกค่ะประตูหน้าโรงเรียนค่ะ เช็คชื่อครึ่งชั่วโมงนะคะใช่แล้วค่ะ
จากโรงพยาบาลและก็ องค์การบริหารท้องถิ่น
เราจะมีการเช็คชื่อเข้าเรียนเหมือนกับนักเรียนมาเรียนเลย
รวมหก หน่วยงานครับมาให้ความรู้แล้วก็ วิธีการป้องกันอัคคีให้นักเรียน ให้ตัวเอง ให้โรงเรียน ให้อาคารสถานที่และมาสอนลูกหลานต่อไปนะครับครับวันนี้วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามณโรงเรียนสุนีครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติครับ ครับ ครับขอให้มีความเจริญเจริญแล้วก็ นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับครับสวัสดีครับ